จากนั้นคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการฐานพันดีโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโครงการซึ่งเป็นหนึ่งใน2โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2559โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 17 ได้น้อมนำแนวพระราชดำริ และเข้ามาส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักปลอดภัย เลี้ยงสัตว์และทำประมง เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบประกอบอาหารแก่นักเรียน ให้ได้รับประทานอาหารที่ดี มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน เพื่อที่จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในโอกาสเดียวกันนี้ ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะได้มอบเสื้อกันหนาว ขนมอุปกรณ์กีฬา และสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆ ให้กับครูและนักเรียนของโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ อันเป็นการส่งมอบกำลังใจให้ทุกคนมีแรงใจในการดำเนินการโครงการต่อไป